อันตรายของการนิยามตัวเองแบบผิดๆ คุณนิยามตัวเองแบบไหน คุณก็จะได้ชีวิตแบบนั้น How do you identify yourself? อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ คุณนิยามตัวเองว่าเป็นคนแบบไหน อย่างเช่น คุณนิยามตัวเองว่า ฉันไม่ได้เรื่อง ฉันไม่เก่ง ฉันทำอะไรต่อมีอะไร เหมือนคนอื่นไม่ได้หรอก ในโลกนี้มีคนเก่งๆอีกเยอะแยะมากมาย ฉันจะเอาอะไรไปสู้เขา ถ้าคุณนิยามตัวเองแบบนี้นะ นาตาชาบอกเลยว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะหมดพลัง หมดพลังใจ หมดพลังกาย คุณจะไม่มีพลังความคิด ไม่มีพลังจิตใจเยียวยาตัวเองเลย คุณจะไม่อยากลงมือทำอะไรเลยในชีวิตนี้ ถ้าคุณนิยามตัวเองแบบนี้ เท่ากับว่าคุณกำลังบอกสมองของคุณว่าคุณเป็นคนไม่ได้เรื่อง คุณเป็นคนไม่เก่ง คุณเป็นคนที่สู้คนอื่นไม่ได้ แล้วชีวิตคุณก็จะเป็นแบบที่คุณบอกตัวเองนั่นแหละค่ะ หรือถ้าหากว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ย คุณก็ต้องบอกตัวเองใหม่ คุณต้องบอกสมองของคุณใหม่ โดยเปลี่ยนจากคำว่าฉันทำไม่ได้เนี่ย ให้เปลี่ยนไปเป็น ฉันรู้ว่าขีดความสามารถของฉันอยู่ตรงไหน ฉันรู้ว่าฉันสามารถทำอะไรต่อมีอะไรได้มากกว่านี้อีก ฉันรู้ว่าฉันสามารถเป็นหรือว่ามีได้มากกว่านี้อีก ฉันรู้ว่าฉันสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้ และฉันก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าตัวฉันได้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด คิดในแบบที่ดีที่สุด เป็นในแบบที่ดีที่สุด โอเคไหมคะ ถ้าหากว่าคุณคิดแบบนี้เนี่ย ชีวิตของคุณมันจะมีพลังมาก คุณจะตื่นเช้ามาแล้วคุณจะมีพลังที่จะลงมือทำสิ่งใดๆก็ตามที่คุณวางแผนเอาไว้ที่คุณคิดเอาไว้เนี่ย คุณจะมีพลังมากถ้าคุณคิดแบบนี้ โอเคปะนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าหากว่าคุณบอกอะไรกับตัวเอง สมองของคุณมันจะเชื่อตามนั้น และเมื่อสมองเชื่อแล้ว ร่างกายของคุณมันจะทำตามโดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าคุณป้อนตัวเอง คุณบอกตัวเองว่า ฉันเป็นคนไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ ในที่สุดคุณจะไม่ลงมือทำแบบสุดความสามารถ ถ้าคุณเชื่อ ว่าคุณทำได้ คุณจะทำจนสุด จะทำอย่างมีความสุข จะทำจนสุดพลัง เห็นไหม และถ้าหากว่าคุณเชื่อว่าคุณไม่คู่ควรกับอะไรบางอย่าง ในที่สุดคุณก็จะไม่ไขว่คว้าสิ่งนั้นมา โอเคไหม สิ่งที่คุณเชื่อเนี่ย มันกำลังบ่งบอกว่า อนาคตของคุณจะเป็นยังไง มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณในวันนี้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่มีพลัง อยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเนี่ย อันดับแรกเลยคือคุณจะต้องเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองให้ ไปสู่ด้าน positive ก่อน คุณจะต้องเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองที่คุณมองตัวเองเนี่ย คุณจะต้องเปลี่ยนมันให้ไปอยู่ในหนทางที่ดี คุณจะต้องบอกตัวเองว่าฉันทำได้ ฉันเป็นได้มากกว่านี้ ฉันทำได้มากกว่านี้ ฉันดีได้มากกว่านี้อีก ฉันไปให้สุดได้มากกว่านี้ในด้านที่ดี โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณอยากประสบความสำเร็จ จะต้องบอกตัวเอง โปรแกรมตัวเอง โปรแกรมสมองตัวเองในด้านที่ดีเท่านั้น because your mind believes everything you tell it, so tell it positive things. ถ้าหากว่าคุณบอกอะไรกับจิตใจของคุณเนี่ย มันจะเชื่อคุณทุกอย่างค่ะ มันจะเชื่อคุณทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นจงบอกตัวเองในด้านที่ดีเท่านั้น จงโฟกัสแต่ในภาพที่ดีเท่านั้น และลงมือทำให้สุดความสามารถเพื่อไปถึงความสำเร็จนั้น